สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ กับรายการ Sip and Talk นะครับ เราจะมาพูดคุยนะครับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับสำหรับของคนที่หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบในรสชาติกาแฟนะครับ กาแฟในปัจจุบันเนี่ยนะครับนอกจากมันมีรสชาติที่มีความแตกต่างกันแล้วเนี่ยนะครับรวมถึงวิธีการชงต่างๆ หรือรูปแบบต่างๆเนี่ยมันจะมีปัจจัยอะไรอีกบ้างนะครับที่มันมีผลกับรสชาติกาแฟของเรา เพราะว่ามันมีความหลากหลายมากและตัวผมเองเนี่ยก็ยังมีคำถามอยู่ว่าแต่ละ process เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็วิธีการทำเนี่ยเขาทำกันยังไง วันนี้ครับเรามี คนที่จะมาให้คำตอบกับเรานะครับ สวัสดีพี่เจนะครับ
ตอนนี้เรายกมือไหว้เรายกมือไหว้นะ
<laughs> พี่เจบอกว่าวันนี้ขออย่างหนึ่งคือ อย่ายกมือไหว้ผม <laughs> โอเค เป็นไงบ้างครับที่ผ่านมาสบายดีช่วงนี้
ก็สบายดีก็ช่วงนี้ก็เดือนมีนานะก็ ช่วงทำ process ก็ได้ขึ้นไปทำบ้าง
เป็นคนทำ process ขึ้นไปทำ process
ใช่ใช่
ก็ตั้งแต่ EP ที่แล้วก็ห่างหายไปหลายเดือนเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่หลายเดือน
ที่หายไปไม่ใช่ว่าไปไหนนะคือไปอยู่ข้างบนคือบนดอย
ก็ไปอยู่ข้างบน <laughs> ไปอยู่
<laughs> สิ่งหนึ่งที่ผมวันนี้ตั้งใจจะมาถามพี่เจเลยก็คือในเรื่องของการทำ process กาแฟ อันนี้คือผมก็ เป็นผู้บริโภคกาแฟคนหนึ่งเนี่ยผมไปซื้อกาแฟมาผมเห็นเขาเขียนอยู่ข้างถุงกาแฟเนี่ย
อืม
มันมีหลากหลายมากเลยพี่
อืมหลายชื่อ
หลายชื่อหลายวิธีการผมก็เลยแบบมีคำถามอยู่ในใจว่าแตกต่างกันยังไง
อืม อืมก็
วันนี้ก็เลยเก็บคำถามมาคุยกับพี่เจเลย
ได้ครับก็ผมอยากให้ทุกคนหรือตัวพี่จ๊อบเองเนี่ยเริ่มจากว่า รู้จักเจ้าผลกาแฟก่อนหรือว่าผลเชอร์รี่ก่อนขอให้รู้แค่ว่า
ครับ
มันมีเปลือก
อืม
ตรงเนี้ยแหละมันคือสำคัญละเพราะจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ กระบวนการการแปรรูปกาแฟ
ครับ
นะ หนึ่งคือมันมีเปลือกละ
ครับ
มันมีชั้นเปลือกสองคือมีชั้นเมือกสามคือมีกะลา
อืม
สี่มีคือมี silver skin แล้วก็
ครับ
มีเจ้าเมล็ดกาแฟชั้นเปลือกนี่เรารู้แล้วเนาะก็คือชั้นแดงๆอาจจะสีแดงสีเหลืองก็ตามเนี่ยนะโอเคแต่ว่า
ครับ เปลือกสีแดงข้างนอก อ่า แล้วแต่ นอกสุด
คำว่าเนื้อของกาแฟเนี่ย
ครับ
ผมให้นิยามว่าเป็นส่วนที่ติด
อืม
ไปกับเปลือก
ก็คือถ้าผมลอกเอาเปลือกออกปุ๊บเนี่ยคือ
มันมีเนื้อหลุดไปด้วย
เนื้อติดไปกับเปลือกด้วย
อ่า
โอเค
ส่วนที่เรียกว่าเมือกหรือว่าศัพท์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า mucilage เนี่ย
อืม
มันคือส่วนที่ติดกับกะลา
คือ
มี
ส่วนที่ติดไปกับเปลือกอันนี้คือเนื้อส่วนหนึ่งที่ติดอยู่กับกะลาอันนี้เมือก
เปลือกอันนี้เรียกว่าเนื้อ เรียกว่าเมือก ภาษาอังกฤษใช้คำว่า mucilage
โอเค
แล้วก็มีกะลา
ครับ
แล้วก็มีเมล็ดเนาะ
ครับ
แล้วก็มีตัวอ่อนโอเคอันนี้เราพักไว้แค่นี้การทำ
อ่า
process กาแฟเนี่ย
ครับ
คือคุณทำยังไงก็ได้ ให้ได้เมล็ดกาแฟมาคั่วก่อนที่
ครับ
เราจะได้เมล็ดไปคั่วเนี่ยงั้นเราก็ต้องทำให้เจ้าผลเชอร์รี่เนี่ย
อืม ครับ
มันแห้ง
ผมจะเก็บจากต้นแล้วไปคั่วกาแฟเลยไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะเพื่อนๆแบบนี้คือไม่ได้นะคือเราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ขอให้เข้าใจว่าคำว่า process เนี่ยมันมีสองกระบวนการใหญ่ๆหนึ่งก็คือฝั่ง
อืม
wet mill
ครับ
สองคือฝั่ง dry mill
ครับ
เจ้า wet mill เนี่ยคือคุณเอาผลเชอร์รี่เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เป็นกะลาแห้งแล้วฝั่ง
อืม
dry mill เนี่ยคือคุณเอาเจ้ากะลาแห้งเนี่ยไปเป็นเมล็ดกาแฟฝั่ง
ครับ
wet mill เนี่ยมี 2 ปัจจัยคำว่า fermentation
อืม
2 คือ drying fermentation ก็คือตรงๆก็คือการหมักนั่นแหละส่วน drying ก็คือให้รู้ว่าคือการตากถ้าเกิดเราเห็นเขาตากกาแฟ
อืม อืม ครับ
เห็นเปลือก
ครับ
พี่เห็นเปลือกเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า
พี่รู้ได้เลยว่าอ๋ออันนี้แหละเขาเรียกว่า natural process หรือว่า dry process เพราะว่าชื่อของการ process เนี่ยจะถูกระบุตอน drying ก็คือตอนตากถ้าเกิดคุณตากทั้งเปลือกเนี่ยแสดงว่าคุณทำ natural process
ครับ
หรือว่า dry process ถ้าเกิด คุณตาก ให้เห็นเมือก
ครับ
ก็คือเห็น mucilage
ครับ
ณปัจจุบันเรียกว่า honey process
ครับ ก็คือสรุปภาพรวมง่ายๆคือถ้าเกิดการทำ natural process เนี่ยไม่ว่าเราจะเก็บผลมาเกษตรกรเขาเอาไปล้างถึงแม้ว่ามันจะเปียกน้ำก็ตามแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาผลสีที่เราเก็บมาทั้งเปลือกเนี่ยไปตากให้แห้งเนี่ย
อืม อืม
เราเรียกว่า dry process ได้เลย
ใช่ให้ใช้คำว่า natural process ดีกว่าจะได้
หรือ natural process ได้เลย
สื่อสารใช่ใช่ใช่จะได้สื่อสารได้ตรงกัน
สื่อสารตรงกันเนาะอันนี้ก็คือวิธีการทำแบบ natural หรือ dry process เนาะนะครับต่อไปพี่แบบเปียก
ใช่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  ในปัจจุบันนะครับเขาใช้คำว่า wash process เดิมก็ใช้คำว่า
ครับ
wet เนอะก็ตอนนี้เราเข้าใจเป็นว่าเป็น
อ่า
wash process ละกันถ้าเห็นเขาตากกะลา
ครับ อืม
ตากเหลือแต่กะลาเนี่ย
กะลาคือ
จากชั้นเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะมันมีเปลือก
อ่า ครับ
มันมีเนื้อมันมีเมือก
อืม อืม
แล้วมันก็มีกะลา
ในสุดคือกะลา
อ่า ก็คือกะลาถ้าเขาตากกะลาขาวๆ
อ่า อืม ครับ
เมื่อไหร่
อืม
ขอให้เข้าใจว่าอ๋อเนี่ยแหละคือ wash process
ย้อนนิดนึงอ้าวแล้วไอ้ตัวที่ตัวเป็น
อ่า
natural อ่ะมันไม่มีกะลาขาวๆแล้วส่วนไหนที่เราเรียกกะลาเพราะว่าเราตากทั้งเปลือก
เขาก็ต้องเอาไปสีอีกทีไงเพราะสุดท้ายผมบอกไปแล้วว่าเขาต้องการเมล็ดใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดเขาตากทั้งเปลือกเนี่ย
อืม
เรียก natural พอเขารู้แล้วว่าเฮ้ยถึงเวลาละ
อืม
ความชื้นได้ละตามแบบแต่ละบุคคลที่ต้องการว่าฉันต้องการเอาไปสีที่ความชื้นเท่าไหร่แต่สุดท้ายเขาต้องการความชื้นของเมล็ดกาแฟเนี่ย
ครับ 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 อืม
ที่ 11%
ครับ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนการ fermentation ของแต่ละคนจะไม่เท่ากันละ
ไม่เท่ากัน
final ที่ผลเชอร์รี่แห้งแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
อืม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 
อันนี้ผมย้ำนะ
อ่าอ่าอ่า
final แต่ละคนไม่เท่ากัน
มันมี gap ช่วงที่แบบเป็นค่า standard หรือมาตรฐานที่ทั่ว
สากลเนี่ยเขาจะวัด
มีไหม
final ที่สารกาแฟ ก็คือเจ้าเมล็ด
อ๋อ อืม
เพราะว่าอะไรเพราะ roaster ต้องการรู้แต่ว่าเรื่องของผลเชอร์รี่แห้งแต่ละคนเนี่ยระดับเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้แล้วแต่บุคคลละ
อืม อืม โอเค
เพราะมันจะไปขึ้นอยู่กับ การ fermentation
อ่ะทีนี้แบบเปียกคือการล้าง
ก็คือการล้างก็คือเอาเจ้าผลเชอรี่มาเนอะเด็ดมาเอามาล้าง
ครับ ครับ ครับ
ล้างเสร็จปุ๊บแน่นอนละ
อืม
ตากทั้งกะลาเนอะ
อือฮึ
ก็คือต้องเอาไปสีเปลือก
ก็คือลอกเอาเปลือกสีที่มันอยู่ชั้นนอกอะออกไป
ใช่
อ่า
สีเปลือกเสร็จปุ๊บก็เอาไปหมัก
หมัก
ก็คือ fermentation หมักเพื่ออะไรก็หมักเพื่อให้เจ้าสิ่งมีชีวิตเนี่ยหรือเรียกว่าจุลินทรีย์เนี่ย
อ่า อืม
กินน้ำตาลเพื่อให้เมือกเนี่ยมันเปื่อยหรือมันยุ่ยเพื่อที่จะเอาไปขัดเอาไปล้างได้ง่าย แล้วก็ตากทั้งกะลา
อ่าโอเคตอนแรกที่พี่เจเกริ่นคือพอเราเก็บผลมาพอเราเลือกลอกเอาเปลือกออกเสร็จส่วนที่ติดเปลือกคือเนื้อถูกไหม
อ่า หลุด
และทีนี้มันก็จะมีเมือกติด
มีเมือก ที่ติดกะลา
อันนี้คือการเอาตรงเนี้ยไปหมักเพื่อล้างตรงนี้ออกใช่ไหม
ใช่ใช่เดิมเขาทำกันแบบนี้นะ
อ๋อ เดิม อ่าเดิมเดิมอืมอืม
ปัจจุบันก็อาจจะมีหลากหลายขั้นตอนละบางคนก็ไป
อืม
fermentation ทั้งเปลือกก่อน
อืม
เพื่อให้ได้กลิ่นกับรสที่แตกต่าง
เราพูดกันเรื่อง moisture content
อืม
มันต้องเท่ากันไหม
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราต้องการได้กาแฟสาร
อ่า
หรือเจ้าเมล็ดกาแฟก่อนคั่วเนี่ยตามหลักสากลแล้วกันเนอะอยู่ที่
อ่า ครับ
11%ไม่ว่าจะ process ใดๆก็ตาม
อาจจะไม่ได้แบบ 11%เป๊ะแต่ก็อยู่ในช่วงที่
ใช่ใช่11บวกลบ1
วิธีการในเรื่องของการแปรรูปตัวเนี้ยกับแบบแห้งเนี่ย รสชาติ
อ๋อรสชาติ
ต่างไหม
ต่างครับพี่ก็ผมอยากจะยกตัวอย่างว่ากล้วยตาก
อืม
หมูแดดเดียวเนี่ย
อ่า
พี่จะรู้ว่าอ๋อถ้าเอาอะไรไปตากหรือเอาไปทำอะไรโดยที่ไม่ไปทำลายโครงสร้างของมันมากเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีกลิ่นและมันจะมีกลิ่นรสที่ค่อนข้างชัดแสดงว่าเจ้า natural process เนี่ย
อืม
ที่เอาไปตากทั้งผลเนี่ย
อืม
มันจะมีความหวาน
อ่าโอเค
มันจะมีความคงค้างในปากหรือความรู้สึกในปาก
ครับ มากกว่า
มากกว่า เพราะว่าอะไรเจ้าน้ำตาลเนี่ยมันไม่ได้สูญเสียออกไปมาก ถ้าพี่
อืมอืมอืม
สีเปลือกออก
ครับ
เนื้
ส่วนหนึ่งแหละมันถูก
อส่วนหนึ่งที่มีน้ำตาลเนี่ย
อ่ามันถูกล้างออกไป
หลุดออกไป
อ่า
แล้วพี่เหลือเมือกไว้เพื่อให้จุลินทรีย์
อ่า
ใช่ไหมย่อยแต่ละคนก็ใช้ระยะเวลาในการหมักในน้ำไม่เท่ากัน
ครับอ่า อืมไม่เท่ากัน
การขัด สมมุติถ้าเกิดเขาใช้เครื่องขัด
อ่า อ่า
เมือก
อ่า
ให้เหลือแต่กะลาเพื่อประหยัดเวลา
ครับ
ก็จะสูญเสียน้ำตาลออกไปอีก แล้วเวลาเราเอาไป drying เนี่ยหรือว่าเอาไปตากเนี่ยแสดงว่าตากติดกะลาเนี่ย
อืม อืม ครับ
ออกซิเจนเอยแสงเอยความร้อนเอยเนี่ย
อืม อืม
ก็ทำลาย
อืม
โครงสร้างนะน้ำตาลก็จะสูญเสียออกไปอีก
อืม
แต่ถ้าเกิดเราตากทั้งเปลือกแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยังหุ้ม
อ่า
สารอาหารใช้ระยะเวลานานกว่า
อืม
แน่นอนครับ ถ้าเกิดการทำเป็น natural process จะใช้ระยะเวลานาน
อืม อืมเห็นภาพชัดๆเลยก็คือว่าถ้าเป็นแบบ natural หรือแบบ dry เนี่ยคือตากทั้งผลอะคือเก็บมาเนี่ยล้าง
อ่าอ่า อ่า
ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปตากทั้งเปลือกเลย
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบ wash process เนี่ยนะครับเก็บผลมาคือเราจะต้องลอกเอาเปลือกออกก่อน
อ่า ใช่
แล้วมันจะมีเมือกติดอยู่อันนั้นน่ะคือเราจะต้องไปทำการ
ใช่
fermentation อีกในน้ำอีกหนึ่งรอบส่วนเรื่องระยะเวลาหรือ
ในน้ำ อ่าใช่ใช่
วิธีการต่างๆอันนี้อยู่ที่เกษตรกรหรือคนทำ process ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ขอให้รู้ไว้ว่าเวลาเขาตากเนี่ยเขาตากเป็นกะลาที่สะอาดแล้วไม่ติดเมือกแล้วกัน
อืม ไม่ติดเมือก
ใช่ไม่ติดเมือก
โอเคอีก process หนึ่งครับพี่กึ่งเปียกกึ่งแห้งหรือ semi honey อะไรพวกนี้คืออะไรพี่
<laughs> โอเคมันมีหลายชื่อเนาะ
เยอะเลยเนี่ย
มันมีทั้งผับ Natural จริงๆก็คือเกิดที่บราซิลถ้าชื่อแบบนี้นะ
ครับ หมายถึงต้นกำเนิดเขาต้น
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเค
หรือว่า semi dry semi wash
อ่า
สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขอให้พี่จ๊อบรู้ว่า
อืม
ถ้าเรียกว่า honey process เมื่อไหร่พี่จ๊อบรู้แล้วว่าอ๋อตอนที่เขาตาก
อืม
แบบมีเมือกอ่ะ
ตากแบบมีเมือก
ใช่
แล้วเปลือกล่ะพี่
ก็ถูกปอกไง
อ๋อ
อืม
อ่ะเพื่อนๆแยกก่อนนะ
อ่า
คือถ้าเป็น natural
อืม
ตากทั้งเปลือก
ใช่
ทั้งผลเลยแต่ถ้าเป็น
ใช่
honey
อืม
พี่เจกำลังบอกว่าตากแบบติดเมือกเหมือนกันแต่ต้องลอกเอาเปลือกออกก่อนใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
นั่นก็คือเกษตรกรจะต้องเอาผลที่เขาเก็บมาเนี่ยไปลอกเอาเปลือกออกก่อนแล้วแต่ไม่ไป
ใช่
fermentation ถูกไหม
ขึ้นอยู่กับบุคคล
ขึ้นอยู่กับบุคคลสามารถทำได้
ใช่ ใช่เพราะเดี๋ยวพี่จะต้องได้ยินคำว่า white honey yellow honey gold honey pink honey red honey brown honey black honey super black honey rosé โออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อ๋อ เยอะเลย
ใช่
งั้นแสดง
อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของเจ้าเมือกนั่นแหละ
อื
ที่ติดอยู่บนกะลาแล้วเอาไปตาก
ม งั้นแสดงว่าเปียกคือ ไม่มีเมือกไม่มีเมือกเลย
ไม่มีกะลาเออเออไม่มี
แต่ถ้าเป็นแบบ
เมือก
honey
อืม
มีติดเมือกมากน้อยขึ้นอยู่กับ
ใช่ คนที่จะ
ไปทำ
ไปทำละไปเรียกชื่อ
แล้วก็ตั้งชื่อขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมแต่ต้องลอกเอาเปลือกออกก่อน
ใช่ใช่
อืม
โอเค
เพราะฉะนั้น3 process นี้พี่เจอ่ะอย่างผมเนี้ยผมชอบกินกาแฟที่รสชาติแบบจัดจ้านหวาน
อืม
อะไรเงี้ยควรเลือกกาแฟ process ยังไงดีครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่า สำหรับตัวผมนะ
ครับ
ผมต้องการกินกาแฟที่สะอาด
อ่ะโอเค
ไม่ได้หมายความว่าต้องเอาไป washing เท่านั้นถึงสะอาด
ครับ
ผมยกตัวอย่างกับพี่ๆทุกคนเสมอว่าปลาร้ากิมจิกะปิปลาเค็มเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยมันคือของหมัก
อ่า
ของดอง
อ่า
มันเกิดการ fermentation
ครับ
ซึ่งมันมีกลิ่นและมันมีกลิ่นรสที่เฉพาะของมัน
อืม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 
แต่วันเนี้ยเราต้องการกิน ปลาร้ากิมจิกะปิปลาเค็มหรือว่าเจ้ากาแฟ
อืม
เป็น natural ที่สะอาดสำหรับผมนะ
ครับ
ผมต้องการกิน natural ที่สะอาด honey ที่สะอาดและ wash process ที่สะอาด
เราจับยังไงพี่
พี่กินปลาร้าสะอาดกับไม่สะอาดผมว่าพี่รู้ ขิงดองสะอาดกับขิงดองที่ไม่สะอาดผมว่าพี่ก็รู้อาหารเนี่ย พี่สามารถแยกแยะออกได้เลยว่าอันไหนสะอาดอันไหนไม่สะอาดน้ำที่สะอาดกับน้ำที่ไม่สะอาดพี่ไม่ต้องมีประสบการณ์พี่ก็แยกออกกาแฟก็เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เพราะสุดท้ายขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของพี่แล้วว่าพี่ได้กิน natural เนี่ยมากหรือน้อย
อืม
ขนาดไหน
อืม
และพี่เข้าใจคำว่าสะอาดในแบบของพี่อย่างไร
อืม พี่เจกำลังจะบอกว่าเทคนิคในเรื่องของการดื่มเนี่ยคือของสำหรับพี่เจเองคือเน้นความสะอาด
ใช่ ใช่สำหรับผม สะอาด clean cup ในปาก
อ่า
ความรู้สึกสบายปากแต่ยังมีความหวานถ้ากาแฟสะอาดพี่จะจับอะไรได้ชัดนึกถึงปลาแซลมอนอ่ะซูชิอ่ะ
อืม อ่าอ่า
เขาเช็ดมีดแล้วเช็ดอีกเช็ดเขียงแล้วเช็ดอีก
อืม
ซับปลาแล้วซับปลาอีก
อ่า ที่พี่เจกำลังสื่อว่าแม้กระทั่งเชฟเขายังต้องเช็ดมีดหลายๆรอบถ้าผมทำ
ใช่ใช่
process ใน บ่อและผมไม่ล้างบ่อสะอาด อันนี้ไม่รู้
ใช่
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ
ใช่ใช่เพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าจุลินทรีย์แบคทีเรียเนี่ยมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมาแย่งกินน้ำตาลเจ้าตัวดีก็ได้
อ่าเมื่อกี้เนี้ยนะครับเราคุยกันไปในเรื่องของการทำ
อ่า
process เนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะ คลายสงสัยกันไปบ้างในบางส่วนนะครับแต่ผมอะยังสงสัยอยู่อีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องของการทำ
ไม่ได้ครับ
process เพราะเคยได้ยินแล้วก็เคยเห็น วิธีการแบบเนี้ยในวงการกาแฟค่อนข้างเยอะคือคำว่า anaerobic process
อืมอืม
กับ double อะไรเนี่ยคือมันเยอะมากเลยเดี๋ยวให้พี่เจเริ่มจากตัว
อ่ะ
anaerobic ก่อนก็ได้นะ
anaerobic ก็คือไม่มีออกซิเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา ferment ยังไงก็ได้โดยที่ไม่ใช้ออกซิเจน สมมติปิดไม่ให้อากาศเข้า
โอเคก็คือเก็บผลมาทำ process หรือวิธี
ใส่ถังปิดฝา
ไม่มีอากาศเข้า
ไม่มีอากาศเข้า จะใส่วาล์ว one way valve จะใส่อะไรก็ตาม แต่สรุปก็คือปิดไม่ให้ อากาศเข้า ซึ่งตรงเนี้ย คุณใส่เชอร์รี่ลงไป
อืม
เป็นเปลือกหรือว่าคุณไปปอกเปลือกก่อนแล้วก็ใส่ลงไปอันนี้
อ่าอ่าอ่า อ่า ได้หมด
ใช่
จะลอกเอาเปลือกออกหรือจะใส่ทั้งเปลือกก็ถือว่า
ใช่ ใช่สมมติตอนตากไปตากแบบติดเมือก
อ่า
ก็กลายเป็น anaerobic honey honey anaerobic ถ้าเกิด ตอนไปตาก
ครับ
ยังติดเปลือกยังเป็นผลอยู่ก็เป็น
ครับ
natural anaerobic
แล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยอะสมมุติว่าถ้า
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
หมายถึงว่าสมมุติ
ไม่ติดเปลือกไม่ติดเมือก
เออ
ก็เป็น wash anaerobic โอเคไหมอันนี้คือง่ายๆง่ายๆ
เก็ต
อันนี้คือง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเขาใช้วิธีการใช้คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อไล่ออกซิเจนก็กลายเป็น carbonic
มันคือกระบวนการหนึ่ง ถ้าผมฟังที่พี่เจเล่ามันก็อิงจากตัวต้นแบบนั่นแหละ
อืม
ก็คือพวก natural พวก
ใช่ใช่
wash ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้อ่ะ anaerobic เนี่ยคือการไม่มีอากาศจะทำวิธีไหนก็ตาม
อืม ใช่
ถ้าเกิดผมทำแปรรูปกาแฟ ผมเก็บผลมา แล้วผมเอาผลกาแฟของผมเนี่ยใส่ลงไปในถังหมักทั้งเปลือก
อืม
อันเนี้ยผมตั้งชื่อกาแฟของผมเป็น Natural anaerobic
ยังไม่ได้นะต้องดูตอนตาก
ต้องดูตอนตาก
ใช่ผมบอกแล้วว่าต้องดูตอนตาก
อ๋อถ้าผมเอาขึ้นไปตากทั้งเปลือก
อันนี้เรียกได้
อันนี้เรียกได้
โอเค
เนาะแต่ถ้าเกิดผมทำแบบเดิมยังไม่ได้เอาเปลือกออกคือแช่ในถังเหมือนเดิมไม่มีอากาศเข้า
เพราะต้อง อ่า อ่า
แล้วผมก่อนตากผมเอาไปสีเอาเปลือกออก
อ่า
มีติดเมือกอันนี้เรียก honey
อ่า honey anaerobic เพราะผมย้ำไปแล้วว่าเราจะนับตอนตากเท่านั้นที่เป็นชื่อของ process
แล้วตัวแอโรบิก
ง่ายๆเลยก็คือตรงข้าม
มีอากาศ
ใช่แต่ว่าจะมีแบบไหนมียังไงก็แล้วแต่บุคคลละมันยังมีอีกมากครับพี่จ๊อบก็คือ low temperature
โอ
ควบ้คุมอุณหภูมิ slow dry โอ้โหพี่จะต้องได้ยินอะไรอีกเยอะ
อืม <laughs> มัน
อ่า ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ รอบหน้าก็ได้
EP หน้า
ได้ได้คือคุยแค่คุยหัวข้อเดียวผมว่าคุยได้เป็นวันครับคุยได้เป็นเดือนนะครับ
รอบหน้า พี่เจแล้วอันนี้คือในการหลักการทำ process แบบนี้เอาในบ้านเราเนาะในบ้านเราในประเทศไทยมัน
ครับครับ
มี process ไหนที่เขานิยมทำกันไหมครับ
นิยมจริงๆก็เป็น wash process แหละทั่วโลกก็นิยมเป็น wash process ถ้าไม่ใช่อย่างเอธิโอเปีย เอธิโอเปียก็แน่นอนเอธิโอเปียเยเมนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็น
อืม
natural
อืมทำไมเขาถึงนิยมทำเป็น wash process ครับในบ้านเรา
หนึ่งคือ ใช้ระยะเวลาในการตากสั้นถ้าเกิดคุณทำดีๆนะ
ครับ
สามารถทำกาแฟที่มีความสะอาด
อืม
แต่ที่ผมพูดไปแล้วเนอะว่ารสชาติสะอาดได้ง่ายกว่าแต่ก็จะสูญเสียความหวาน
ครับ อืม อ่าก็คือก็ต้องเลือกเอาอะเนาะเลือกเอาว่าเราอยากได้อะไร
ใช่ใช่ ใช่
แต่โดยปกติพี่เจกำลังบอกว่า สิ่งหนึ่งที่โดยส่วนตัวของพี่เจก็คือถ้าเราดื่มกาแฟหรือ เราจะ มองหากาแฟส่วนหนึ่งเนี่ยในการดื่มเนี่ยก็คือเน้นความสะอาด ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหรือ คอกาแฟทั้งหลายเนี่ยคงได้ความรู้ในเรื่องของการทำ process ไม่มากก็น้อยแหละสำหรับผมก็คลายความสงสัยไปในหลายเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าในตลาดกาแฟหรือร้านกาแฟโดยทั่วไปส่วนมากเนี่ยเราก็จะเห็นการทำ
อืม
process กาแฟที่เหล่าบาริสต้าหรือร้านกาแฟโดยทั่วไปส่วนมากนำมาใช้กัน
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเห็นชื่อ anaerobic
อืม
เห็นชื่อ wash เห็นชื่อ natural process
อืม
มันคืออะไรเนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งคืออย่างที่บอกคือเราก็ไม่ได้หมายความว่าการทำ process ไหนที่ดีที่สุดนั้น
อืมอืม
อันนี้ก็อยู่ที่ผู้บริโภคหรือคนที่ชื่นชอบกาแฟแต่โดยส่วนตัวที่พี่เจแนะนำก็คือโดยส่วนตัวของพี่เจคือเราก็จะเน้นในเรื่องของความสะอาด กินง่าย ดื่มง่าย ความคงค้างในปากคือสะอาด
อืม
นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้ก็ฝาก ให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกับช่องของเราเนาะ Sip and Talk
อืม
นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เจ
ขอบคุณพี่เหมือนกัน
นะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็
แลกเปลี่ยนแบ่งปันกันแล้วกัน
ใน แลกเปลี่ยนแบ่งปันนะครับในเรื่องของการทำ process แล้วก็ EP หน้าอาจจะได้มาแชร์ให้กับพวกเราแล้วก็เพื่อนๆได้มีความรู้เพิ่มเติมอีกนะครับ โอเคครับ งั้นสำหรับ EP นี้เอาไว้แค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เจด้วยครับ